อืม อืม
สกายอ้าปากเลยอ้า
โอ้โห
อ่ะมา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 
อ้ามอ้าม
ไม่ต้องบอกเลยเนี่ย ไม่ต้องบอกเลย
ไม่ต้องบอก
เคี้ยวด้วยลูก
อ้าปากรับเลย
อาปากรับเองเลยใช่ปะ
มามา
ใช่ปะ
มา มาลูกมา
อ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำอ้ำโอ้โหเก่งที่สุดเลยเนี่ย โอ
ส่งไป้ให้ปุกก้าดูสิ
ลองให้ปุกก้าดูดิบอกที
กินนะ
โอ้โห
กินให้อาซุปหน่อยลูกน้ำซุปหน่อยซดน้ำซุปหน่อย ไอ้มัมมัมมัมน้ำหน่อยลูกมัมน้ำหน่อย
อ้ำ อ้ำอ้ำ
น้ำซุปนะน้ำซุปนะ
แหมมีการดูดกินจุ๊บจุ๊บเลย
เออดูจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บเลย จุ๊บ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 
เร็ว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 
อ้ำ โอ้ย
ไม่ทันใจ
เร็ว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  อ่ะเร็ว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 ใช่ปะ
ส่งมาเลยส่งมาเลย
โอ้โหกินเก่งจริงๆ
มีอีกไหมสกายบอกมีอีกไหมเนี่ยให้สกายกินอีกเนี่ย
เก่งจริงๆบอก เอ๊ะ
มองอีก
เอ๊ะ
อ๋อ
อ้ำโอ้โหอ้าปากรอเลยเนี่ยลูก
เอออาปากรอ
โอ้เก่งเก่งเก่ง
เก่งมาก
เห็นไหมมือไม้ไม่มีแย่งนะมือ
เคี้ยวบ้างว่ะลูกเออ
เออว่ะ
ไม้แกสงบเงียบเออไม่แย่ง
ไม่แย่งเลย
มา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 
ก็เรียบร้อย
โอ้
แรกๆก็เคยแย่งแต่ไม่ให้
ยิ้มด้วย ยิ้มด้วยว้า
น่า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 ไม่แย่งแล้วค่ะคว้าลงไปในถ้วยเลยค่ะ
โอ้โห
เอ๊ะแหมนี่กำลังชมอยู่แมบแมบนะลูกนะไป
โอ้โห
ก็
แย่งใน
ไม่แล้วแกก็เอาเข้าปากงี้
เรียบร้อย
ถ้วยเขาทำไมล่ะลูกเอ้ย
บอกป้อนไม่ทันใจหนู
ไม่ทันใจหนูเลยเนี่ย
เคาะเลยเคาะ
โอ้โหไม่ทันใจหนูโอ้โห
เร็วเร็วเร็ว
โอ้โห ไม่ทันใจหนูเนี่ย
เขาเรียกละเขาเรียกละ
ยายป้อนช้านะ
ยายป้อนช้า
ดูดิ
สกายไม่เคี้ยวเลย
ไปยิ้มใส่เขาอีก
ยิ้มดิ
อ้ำอ้ำอ้ำโอ้โห
เก่งครับเก่ง
เก่งมากเลย
น้ำซุปลูกน้ำซุป น้ำซุปหน่อยน้ำซุปหน่อย
น้ำซุป
เออจะดูกิ๊กกิ๊ก
อ้าวโหเก่งเก่งเก่ง
สกาย นี่เลย นี่เลยอร่อยมากเลยอร่อยมากเลย
โอ้โหเก่งจริงๆเนี่ย อ้าปากรอเลย
เมื่อไรเขาเห็นว่าตายมันกินง่ายอย่างเงี้ย
มาละจะมาปอนนะ
บอก
ต้องยิ้มตาหวาน
พอนะ
เออไม่ต้องยิ้มตาหวานด้วยลูก
กินไปหัวเราะไป
เราก็ป้อนเขาไปเยอะแล้วนะเนี่ยเขายังจะกินอีกอยู่เลยบอกเอบอกพอเอบอก
เออแล้วบอก มันเยอะมากเลย
น้ำซุปหน่อยน้ำซุป
เอชอบทำให้เยอะอะ
เอบอกกลัวไม่อิ่มเนี่ย
ไม่ได้ในกระเพาะขยายพอดี
โอ้โห
บอก
เออ
เก่งเก่งลูก
อย่า
เนี่ยเองทำเยอะ
เก่ง
สองช้อนก็ได้ซุปอีกหน่อย
เลยเต็มเลยนะเนี่ยเมื่อกี้
โอ้กินหมดนี่เก่งมากเลยเนี่ย
ครึ่งเดียวพอก็ได้ครับไม่ได้
ไม่หมดหรอกหมดมันเยอะ
<laughs>
เยอะไป
ยิ้มอีก
กินไปยิ้มไป
อร่อยมากเลย
มีความสุขในการกินเหรอลูก
กายบอกชอบมากครับ
กินไปยิ้มไปโอ้โห
เมนูนี้ไม่เคยกินแครอทอันนี้ไม่เคยกิน
โอ้โห เหรอ
วันนี้กินอะไรครับ
เมนูนี้เมนูใหม่
โอ
แค้รอทไข่แดงไม่เคยกิน
ไม่เคยกินยัง
แครอทไข่แดงผัก
เคยกินแต่ผักกาดขาว อันนี้ผักกาดขาวด้วยแครอทด้วย
ก็เปลี่ยนให้เขาไงเปลี่ยน แบบลองดูมันจะได้กินหลายๆอย่าง
เก่งมากเลย
โอ้เก่ง
มันจะได้ไม่แปลก
กินได้หมดเลย
จริงๆ ตายกินน่าอร่อยจริงๆกินน่าอร่อยจริงๆหนูเนี่ย อืม
อร่อยหรือเปล่าครับ
อร่อยมากเลยเนี่ยฮะ อาปากรับตลอด
โอ้โห
ไม่มีปิดบัง
ไม่เคยแบบปัดมือออก
โอ้โห
เออไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีบรู บูนไม่มีบูนเด้อเด้ออา
กายมีแต่บอกมีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมเนาะ
พอแล้ว
เอาซดน้ำอีกหน่อยซดน้ำก่อนน้ำ
พอแล้วเหรอ
โอ้เยอะ
ซุปหน่อย น้ำซุปสองช้อน
โอ้หนูบอกหนูกำลังอร่อยอยู่เลย
ไม่ทันใจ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 
น้ำซุปน้ำซุปอีกหน่อยอีกหน่อยลูกอีกหน่อยอีกหน่อย
อืม
อยู่ยิ้มหวานหวาน
ยิ้มยิ้มตาหวานนะยิ้มตาหวาน
หวานมากเลยเนี่ย
ยิ้มให้ป้าป้าดูหน่อยเร็ว
ยิ้มตาหวานจนตาหลับเลย
สกาย
อ๋อฮะ
โอ้โหเก่งเก่ง เก่ง
ยิ้ม
เก่ง
มาก
หน่อย
มากเลย
อืม
เหมือนว่าอยากจะเอาอีก
จะกินอีกนะเนี่ยเออเหมือนว่าอยากจะกินอีก
โอ้ยแกกินได้เลย
โอ้เก่งมากเลยหนูอ่ะ อร่อย
อยากอ้า <laughs> เราเลยอ้าปากตามเลยอ้า
อ้าปากรอ
อ้า อ้าปากตามเลยเนี่ยฮะ
ไก่พออย่างลูก
พอยังลูก
อืม
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอ่ะ
ตายหนูก็ยังอร่อยอยู่นะเนี่ยดูสิ
โอ้ยให้แกกินหมดแกก็กินแต่ว่ามันเยอะเกินไงมันเกินมันมาก
โอ้โห จะพอแล้วเหรอ
พอแล้วก็ได้ค่ะประหยัดมันเยอะ
ครึ่งนึงแล้วนี่ใช่ไหม
เลยแล้ว
เลยครึ่งแล้ว
เลยครึ่งเยอะละ
ท้องเขาแข็งอยู่นะ
โอ้กินแบบ
แหม่มนะ
แกกินแกก็กินแกกิน
ง่ายๆเลยอ่ะ
โอ้ยจุ๊บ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 
ถือแก้วน้ำด้วยนะสแกนถือแก้วน้ำเอง
น้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปหน่อยนะ เดี๋ยวน้ำซุปหน่อย
โชว์ป้าปิ่นสิ โชว์ป้าปิ่นนะ
เดี๋ยวป้าปิ่นหน่อยป้าปิ่นดูเช็ดปากนี่ดูอันนี้แก้วน้ำหน่อยอ่ะ
อ่ะเช็ดปากเช็ดปาก
นั่งดึงขึ้นก่อน
อ่ะ อ่ะ
พอแล้วลูก
อ่ะนี่น้ำหนูนี่ลูก
พอแล้วหมดแล้วครับโบเบ
หนูเบ๋แล้วลูก
มองตายเลย
อันนี้นี่นี่นี่สกายนี่เอาน้ำนี่ลูกอ่ะ
อ่ะน้ำของหนูนุ่นอ่ะ
อันนี้ อันนี้เร็ว
จับเร็วจับ
จับเร็วจับเร็ว
จับจับเองเลย
จับเองเลยจับเองเลยลูก
จับจับ นี่
เอามือจับจับ
อ่ะจับจับจีอ่ะจับจับจับ
อืม อืม อืมอืม เอาเอา
นั่นแหละจับเองนั่นแหละ
ดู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  แนะแนะ
ขอเล่นก่อน
เล่นก่อน
พี่ป้าปิดไอ้นี่ลงมาก็ได้จะได้เล่นได้
เอ๊ะ อาจจะกินแล้วอ่ะ
อย่างนี้ต้องดึงขึ้นก่อนนะคะ
มา มาลูกมา
โอ้
เออ
บู
ไม่
เนี่ย
ไม่ให้กินนะบนละ
อ่ะลูกอ่ะ
ให้สกายกินเหรอ
ไม่ป้อนละบนละเนอะ
เก่งจริง
แล้วมือหนูไปไหนลูก
จับสิลูกจับจับ
ๆโอ้
โอ้ยหกหกน้ำ
ปิ้นปิ้
หก
หก
นปิ้นปิ้น
หก
น้ำหก
จับมือนี้จับสิลูก
อุ้ย
น้ำหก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 
หนูต้องจับด้วยต้องจับเองหัดจับเอง
หกหกหก หกหก
หัดจับเอง เนี่ยกินไปเล่นไป
อืม
อืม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 
น้ำหกหรือเปล่า
จะเทหมดเลยน้ำหกถ้าเปิด
นี่ไงลูก
อืม อืมกินสิลูก อาเจ๊เอ อืม อืม อืม
อืม
อืม
เดี๋ยวก็จะยิ้ม
เอ
เออเอออย่างเงี้ย
เออทำไมไม่จับเองล่ะ
โอ้โห กินหน้าป้อนจริง
ก็ถึงบอกเออว่าโอ้ยบอกกินหน้าป้อนจริงๆดิ
ๆอ้าปากรอเลย
แรกๆก็แย่งเหมือนกันแต่ก็ไม่ให้แย่ง มันก็ไม่แย่งอีกเลย
เออ
มีแต่เอามือล้วงเฉยๆ จับเองเลยครับ
จับเองเลยจับยกเอง
ยกแก้วขึ้นมาอย่างเงี้ย
ยกยกยกเลย
ยกแก้วขึ้นมาดิ
ยก โอ้โอ้โอ้ ยกสองมือลูกยกสองมือ
เดี๋ยวจะทิ้ง
เดี๋ยว
อุ้ย
แน่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อุ้ยอุ้ยหายไปไหนแล้ว
อดกินแล้วอดกิน
หายไปไหนแล้ว
เอ๊ะ
จุ
เอ๊ะ
ย
อ่าอ่า
หมดแล้ว
โอ
อ่านี่ลูกไม้นี่
ลูกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
้
นี่นี่นี่
เอ๊ะ
โอ้
อืม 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 โอ้โอ้โอ้อะไรเลยเนี่ย อะไรอะไรเนี่ยฮะ
เบื่อแล้ว เบื่อแล้ว